ให้มีที่มาที่ไปว่านะครับพอดี
พี่อ้อนะคะ พี่อ้อจะกลับอีกนะคะโอนได้ไป
ได้เลยครับ อ่าปีกีตาร์ผมครับนะอย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้โดนโยกย้ายอาชีพ
ครับ
ไปเล่นเบสแทนก็เลยไม่รู้จะเก็บปีกีตาร์ไว้ทำไมนะครับก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วโอกาสดีอยากจะมอบเป็นที่ระลึกให้กับคนที่มาชมคอนเสิร์ตในวันนี้ดีกว่า
เดี๋ยวว่า
เยี่ยม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย
อ่ะขอเชิญพี่อ้อเลยค่ะ
ที่มาตัวนี้นะครับ
ทีละคนนะคะทีละ
อ๋อหน้าเดิมมาหน้าเดิมครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับพี่อ้อของเราครับผู้หมุนชิ้นแรกได้นะครับ
ค่ะ คุยอะไรกับพี่อ้อนิด
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับ
นึง
ครับ
พี่อ้อ
คุยอะไรกับพี่อ้อนิดนึง
อนุโมทนาบุญนะครับปิ๊กนี้ใช้มาแล้วจริงๆนะครับกลับมาแล้วก็ปล่อยนะครับ
ปิกนี้ขายได้สามล้านแปด
อ๋อ เฮงๆครับพี่อ้อเฮงๆเฮงๆครับขอให้ประมูลงานได้ครับพี่
จะคุยอะไรกับพี่อ้อหน่อยก็ได้นะพี่
สาธุครับพี่ประมูลงานให้ได้นะครับพี่จะได้มาดูคอนเสิร์ตกันบ่อยๆครับ
ค่ะของของ น้องออฟก็
ของออฟเป็นเสื้อครับเป็น
น่าน่าเจือได้ค่ะ
อ๋อนะฮะอันนี้เป็นเสื้อกล้ามนะครับ
โอ้ใส่แล้วจะล่ำเลย
เพราะว่าเป็นกล้ามออฟเนี่ยอยู่ในเสื้อตัวนี้
ว้าว
แหมมันเหี่ยวเชียวเนาะ
มีคำถามว่าซักหรือยัง
ฝากให้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับยินดีด้วยครับ
ครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
มากลางเวทีก็ได้นะครับ
อนุโมทนาสาธุครับ
ค่ะ ก็ของพี่แม็ก ค่ะของพี่แม็กนะคะ
แม่เจอเชิญครับแม่ครับ
ครับผม นี่ครับผม
น้องน้องก๊อฟค่ะน้องก๊อฟ
ที่มาที่ไปรูปนี้ยังไงครับแม็ก
ที่มาที่ไปนะครับผมคือว่าช่วงนั้นไม่ค่อยมีเงินครับเลยไปไปเขียนวาดรูปแถวสะพานพุทธหาตังค์ครับ
อ๋อ โอเคเลยเป็นได้ที่มาเป็น
ไม่ใช่ครับผมอันนี้อันนี้คือ
ภูเขาทอง
ครับอันนี้อันนี้เป็น รูปภาพภูเขาทองนะครับไปออกงานมาแล้วก็เขาเป็นเป็นวาดกาแฟครับผมใช้กาแฟวาดแล้วก็ก็วาดนี้ออกมาได้
ครับ อื ม ไม่ได้วาดเองใช้กาแฟวาดไอ้กาแฟนี่เหนื่อยนะ
ใจครับผม
กาแฟบังเอิญหก
อ๋อ อ๋อ
อะไรนะ
อ่ะต่อต่อต่อ
มาครับผม
ต่อต่อครับต่อครับ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ
สำหรับของผับท้องทีนะคะ
ขอบคุณครับ
เรียนเชิญคุณแม่น้องค่ะ
ครับ
อ่าครับพี่ทีครับ
ร่วมมาทำบุญนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอฝากนี้นิดนึงนะครับอีกครับฝากเลยนะครับ
คุณแม่น้อง อ่าได้ครับได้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  อันนี้คืออะไรพี่ทีครับ
อันนี้ต่างหาก
เอาเหรอไม่ใช่นั่นเหรอ
อันนี้อันนี้
อ๋อโอเค
ประเดี๋ยวจะ
ยังไงครับมันคืออะไร
ผมรู้สึกผมรู้สึกละอายมากหลังจากเห็นของเพื่อนๆเลยครับเพราะว่าของผมนี่มันเป็นดูมัน
อ่า เป็นสมุดตอนป
ดู
.สี่ ของพี่ทีเหรอ
ดูมันเป็นสมุดที่ไร้ซึ่งราคาเหลือเกินนะครับเราขอพลิกมานะครับว่าจะเป็น
อ๋อมันเป็นสมุดที่ทีบอกรักสาวครั้งแรกใช่ไหมครับไปเขียนในหนังสือเขา
ไม่ใช่ครับ ข้างในก็เป็นสมุดธรรมดาครับผมไม่มีอะไร
ครับผม
แต่ว่าหน้าแรกครับผมก็เป็นก็เป็นลายเซ็นนั่นแหละ
ครับผม
อ๋อครับ
แต่ว่าอันนี้นะครับต้องขอบอกนิดนึงว่ามันพิเศษตรงที่
ยังไงครับ
จำหนึ่งปีที่ผ่านมาได้ไหมครับวันที่เราประกาศ
ครับผมไม่ค่อยได้แล้วเริ่มลืมๆแล้ว
ครับผม
วันที่เราประกาศผลครั้งแรกว่า เอ เอฟ ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ
โอ้
คืนนั้นปุ๊บก็มีคนบอกให้ขอลายเซ็นหน่อย
โอ้
อ๋อครับ
ผมก็เลยคิดลายเซ็นขึ้นมาและกระดาษแผ่นนี้ครับก็เป็น
ครับผม
ครั้งแรกที่ผมจะลดปลายหมึกลงครั้งแรก
โอ้โห
โอ้โห
ดูใช้คำพูดเข้า
ไม่ไม่ต้องปลายหมึก
พูดถึงข้าวมาก
ค่ะเรียนเชิญแม่น้องเลยค่ะเรียนเชิญแม่น้องบนเวทีเลยค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องตบมือกันเลย ครับผม
ขอเชิญครับขอเชิญครับ
เชิญครับถึงแม้ว่าจะดู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ถึงแม้จะดูไร้ราคาแต่ว่าก็
มีคุณค่าทางจิตใจนะ
มีคุณค่าทางจิตใจ่ขอบคุณที่ช่วยพูดให้พี่ครับ
ใช
นี่ครับ
ยินดีด้วยครับ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ร่วมกันทำบุญนะครับ
อ่านะครับขอบคุณครับอ่ะรวมไปถึงอันนี้ด้วยพี่ที
ครับ ด้านหน้าอีกไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าอันนี้ด้วยไม่ใช่อันนี้อันนี้
ใช่ได้ค่ะใช่แม่น้องแม่น้องอีกที
การ์ดการ์ดการ์ดให้พี่ให้พี่เขาด้วยอ๋ออ๋ออ๋อเลยนะ
ทั้ง
และในส่วนของ
อันนี้เอาไปแปะหน้าบ้านนะครับ
อ๋อให้คุณแม่น้องอ๋อโทษครับโทษครับ
อ๋อให้แม่น้องเลยนะ
พี่
โอเคอ๋ออันนี้ด้วยอ๋อโอเค
เพราะเกรงว่าอันนั้นมันจะน้อยไป ต้องเพิ่มมูลค่าหลายอย่าง
ตายแล้ว
เป็นที่พอใจแล้วนะครับผม
เฮ้ย เฮ้ยของมันครับขอแสดงความยินดีด้วยและอนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็นะพิธีการต่างๆก็ได้จบสิ้นลง
ครับ ครับ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งสี่คนก็อาจจะต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่ทำให้มีค่ำคืนนี้เกิดขึ้นขอบคุณร้านมังกรหลวงด้วยนะครับสำหรับสถานที่สวยๆแห่งนี้นะครับที่ทำให้เรารู้ว่าเราอาจจะมีแหล่งงานใหม่ในการที่จะมาโหนสลิงถ้าเราไม่สามารถร้องเพลงได้
ทางการมาก มาเล่นรถร่มเลยนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานขอบคุณพี่ๆวงพินันมากนะครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
ใช่ครับผมขอบคุณ พี่ๆทางคลับทีด้วยนะครับผมที่จัดจุด
ครับแล้วก็บ้านน้องครับ
ด้วยนะครับ
ทุกๆบ้านครับทุกๆบ้านเลยขอบคุณมากที่มาร่วมกันในวันนี้
ทุกบ้านที่มีมาส่วนร่วมวันนี้ด้วยนะครับผม
นะครับเราไว้พบกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครั
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บ